เอาภาพอย่างเดียว
ภาพมันดูโปรๆหน่อยนะแจ๊ค
พี่จอยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จดอย่างนี้จริงนะเนี่ย
เอวบางร่างน้อยมาก
เออเจ๋งว่ะก็เขียนได้ไงอ่ะ
ก็ใช้นิ้วเขียนนะ
เออเออเออ
พลิกหน้าได้ด้วย
พี่อ้อใกล้รู้ละ
ว่าอะไรอีกอะจ้อย อะไรอีก
ใกล้รู้ละ
ว่า
ว่า
เมื่อกี้อะไหลหน้าไหลหลังอ่ะถูกน่าจะ
แต่วัดไปแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วถูกแล้วไม่เพราะถ้าเราจดไปผิดอะเดี๋ยวเดี๋ยวช่างเขาจะผิดไงเขาจะงง
อืม แต่ความยาวอะยาวเท่ากัน
พี่อ้อต้องมาจากปุ่มไหลเว้ยตรงนั้นอะปุ่มไหล
อ่ะแบบนี้กันหรือเปล่าวะ
นี่ละ คำว่าด่างเนี่ย มันไม่ค่อยมีคนพูดแล้วพี่
เอาเหรอ
มันโบรมาก
ว้าว ยี่หก
ยี่หกอ่ะ
โอ้ยขึ้นเหรอปกติยี่สิบห้า
เดี๋ยวจดเลยเดี๋ยวจดให้มันเปื้อน
ไม่จอดก็ได้มั้ง